สุ่มเล่นคอมโบของ FC วันนี้คอมโบของใครจะเจ๋งที่สุด แล้วต้องบอกเลยว่าใครไม่เคยคอมเมนต์คอมโบเข้ามาก็อาจจะพลาดในคลิปนี้ได้เอาล่ะมาลุ้นกันดีกว่าว่าวันนี้คอมโบของใครจะได้เอามาชนกันบ้าง
เจ๊อุ้มต้องหาคอมโบได้ตึงแน่ๆเลย
ฉันก็ต้องหาคอมโบของ FC ของฉันตึงได้เหมือนกัน เอาล่ะเคอร์บอลดากูนหนึ่งสิบบิต A ปะทะกับบัสดาหนึ่งสิบบิต R
เฮ้ยหนึ่งสิบเหมือนกัน
เฮ้ย ของฉันเป็นเน้นน็อกเอาท์ three two one go shoot
two one go shoot โอ้
เฮ้ย เฮ้ยว้า
โอ้
ว
โอ้
เฮ้ย ของฉันเจ๋งกว่า
เกิดอะไรขึ้น
<laughs> Reset
three
three two one go shoot
two one go shoot ผลักเลย
โจมตีแน่นว้าว
โอ้ three two one go
three two one go shoot
shoot ผลักเลย
ว้าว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 
โอ้ โหโห
ปิดเกมเลย ปิดเกมเลย
ยังอ่ะยัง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 
ปิดเกมเลย
เอ้ย
ชน
เอ้ยว้าว extreme
โอ้โห เรียบร้อย
<laughs>
โห น้องๆทุกคนลูกแรกแล้วก็แพ้ไปแล้วว่ะ
ต้องสแกนให้มันดีขึ้นนะโลมา
นะ ลูกต่อไป รับรองว่าลูกนี้คัดมาเป็นอย่างดี เอาล่ะ Shadow Shinobi สามแปดห้า บิต บี เอส ชนกับ Cobalt Dragoon เก้าสิบ บิต E โอ้โห
โอ้
ตัว damage เจอกับตัวแทงเหรอเน่
ใช่แล้ว
three two one go shoot
go shoot
โอเค ยังไม่ชน
โอ้ยโอ้ย
ชน โอเค
พักพักพักเอ้ย
เออ เย้ เราน่าจะชนะ
โอ้ ย
อ๋อโห
อย่างที่เห็นนะครับนอนๆ
three two one go shoot
two one go shoot ไปเลย
โอเค เราทนไหว
มาผักเลยผักผักผัก
เราทนไหว เราทนไหว
นี่นี่นี่
โอเค ชน
มามามาโดน
ชน ชน ชน
หุยทำไมถึกวะโลมา
ชน ฉันว่าฉันอยู่ตรงกลางก็เพียงพอแล้วนะ
ผักผักผัก นี่โอ้
ย่า
โหอุตส่าห์กดป้องกัน
Reset three two one go shoot
three two one go shoot ไปเลย
ปล่อยกัน ปล่อยให้เขาได้เล่นก่อนทุกคน
เออ ผักผักไม่ให้โลมาอยู่ตรงกลาง
ชน
เฮ้ย
อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ อะไรก็เกิดเกิดขึ้นได
เฮ้ยเฮ้ย้ นี่นี่ผลักไปเลย
เฮ้ย ฉันบิดอี
ออกไปเลย
เหนียวอยู่แล้ว เหนียวอยู่แล้วทุกคน ชน
เฮ้ยไม่นะออกไป
อะ อะไร
เฮ้ย
อะไร อะไร ชน
เฮ้ย
ว้า
โอ้โหออกไป
ว จังหวะนี้ จังหวะนี้
ไม่ไม่ไม่
จังหวะนี้
วเฮ้ย ปกติฉันไม่แพ้นะแบบเนี้ย
แต่รอบนี้ก็แพ้แล้วไงจ๊ะ
Oh my god
เอาแหละน้องๆทุกคน พี่เลือกใช้คอมโบของคนคอมเมนต์คนเดิมเลยอะ Dark Perseus B เจ็ดหกสิบ บิต ดับเบิลยู บี สู้กับ Aero Pegasus หนึ่งสิบ บิต R เน้นโจมตีคมๆทุกคน
ของฉัน เอ ฟ ซี ก็แนะนำเลยนะอันเนี้ย
Reset three two one go shoot
three two one go shoot
โอเค ว้าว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 ตัวแทงนี่ว่าตัวแทงนี่ว่า
โอ้ โอ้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  เฮ้ ย เฮ้ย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 
ชน
เฮ้ยเฮ้ยนิ่งไว้ลูกนิ่งไว้พาเอาไป
โอ้โห ชน
โอ
โอ้โห
้ ตัวแน่นปักเลยอ่ะ
ตัวที่ผมเลือกมาอาจจะโหดแต่ว่าเลือกมาผิดเกมเท่านั้นเอง three two one go shoot
Go shoot นี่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 ผลักไปเลย
โอเค โอเค ชน
ไม่นะ
จังหวะนี้
ผลักไปเลย
จังหวะนี้ ปิดเกมเลย
ยังยัง
ปิดเกมเลย
อย่าพึ่ง
นี่มัน Dark Perseus เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ชน
ผลักไปเลย
รอบนี้ฉันจะ Extreme Dash
อีกสักที นี่ นี่ นี่
เพื่อปิดเกม
ยังหลอกโลมา
ว้าว ชน
เฮ้ยเฮ้ยฉันจะดับ
ฉันจะดับแล้วฉันจะดับแล้ว
ฉันจะดับแล้วฉันจะดับโอเค
ฉันยังไม่ได้สักคะแนนเลยอ่ะเจอสายสะท้อน damage three two one go shoot
three two one go shoot ไปเลย
มารอบนี้
เอาจริงละ
เมื่อกี้ไม่ได้เอาจริงเหรอเนี่ย โอ้โห คะแนนนำสักขนาดนี้
เดี๋ยวอุ้มหยอกหยอก
โอ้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 
มาว้าวเฮ้ย
ชน เย้ อย่างน้อยก็ไม่สูญนะทุกคน
โอ้ my god
Reset three two one go shoot
three two one go shoot ไป
โอเค โอเค ชน
นี่เราต้องผลักโลมาบ่อยๆ
แล้วเราก็ต้องชนบ่อยๆเหมือนกัน
ผลักเลยโอ้
ว้า ว
อุ้ย
สามสามแล้วนะทุกคน
เฮ้ย
เอาล่ะ เรามีเทคนิคลับ ด้วย
three two one go shoot
go shoot เทคนิคลับก็คือชนรัวๆไงล่ะ
มา ใส่นัวเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว แค่นี้เราก็ชนะแล้วแหละสำหรับคอมโบนี้ เพราะเราดับไว
ใช่
ชน โอเค แล้วก็ปิดเกม
ว้าวจะว่าเป็นแก
<laughs> ปิดเกมผิดฝั่งทุกคนขอโทษ
<laughs>
ขอโทษด้วยเจ้าของคอมโบ วันนี้ทำให้ผิดหวัง มาแล้วรอบนี้สวัสดานเก้าสิบบิต จี พี ชนกับซีโนเอ็กคาริอุสหนึ่งสิบบิต F
โอ้ดาบเลยเหรอ
ใช่ รอบนี้ขอใช้ดาบบ้าง three two one go shoot
Three two one go shoot
เน้นใส่นัวครับทุกคน
โอ้ยอย่าใส่นัวขนาดนั้น
เอาใจช่วยหน่อย ว้าวสายผักเหรอ
เฮ้ย
ขอโทษทีผมไม่กินผัก ชน
เฮ้ย
ผมไม่ชอบกินผักแฮะ
แต่นายจะดับแล้วนะ
ว้าว
นายกินผักเยอะเกินหรือเปล่าเนี่ย
สงสัยต้องหันมากินผักซะแล้วเราจะได้ชนะ three
Two
two one go shoot
one ไป
มา
โลมาใส่นัวมากทุกคน
ชน เราต้องปิดเกมให้ได้
ได้ เดี๋ยวจุ๊มปอนผักให้
ชน โอ้โห ชน
โอ้
เย้ น็อกเอาท์สองแต้ม three two one go shoot
Three มา
มา
มาเลย
ชน และก็
ยัง
และก็
ผักไปเลย
ฉันไม่ชอบกินผัก อุ๊ย ฉันชอบกินผักพูดผิด โอ้โห ไม่ทัน แค่พูดว่าไม่ชอบกินผักก็แพ้ซะแล้ว ไม่
เบสปฏิเสธผัก
โอ้ทุกคนเจอุ้มเลือกคอมโบมาดีดีเราจะเอาผู้ชนะทั้งหมดสี่เบสมาชนกันอีกรอบ ดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะสูงสุดเคอร์บอลดากูนหนึ่งสิบบิต A ชนกับเคอร์บอลดากูนเก้าหกสิบบิต E ของฉันแข็งกว่า
ใจตรงกันเวอร์
นั่นหมายความว่า
ฉันต้องชนะ
three two one go shoot
นี
ฉันจะต้องชนรัวๆเลย
่ ไม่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 
ชนรัวๆเลย
อาจจะยังนะ
ว้าวฉันไม่ชอบกินผักแฮะ
อุ้ยอุ้ย
ชน มังกรไม่กินผักอยู่แล้ว มังกรต้องกินเนื้อ เนื้อมังกรด้วยกันเอง เอาละ
นี่เป็นไงล่ะ
ชนเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะดับจะดับ
ชนเอ้ยฉันหมุนได้นานกว่า
ฉันดับก่อนน่ะ
โอ้ตัวนี้ชนะไม่ยากแค่หมุนนานกว่าท่านเอง three two one go shoot
ไปเลย
โอ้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 ชน
ได้ เฮ้ย
ปิดเกม
ทุกคน
ชิวชิวสิวสิว
โอ้โห
มา คู่นี้รอบรองชนะเลิศ ใครจะขึ้นไปสู่รอบชิง
เจอุ้มแน่นอน
สวอตดานเก้าสิบบิต จี พี ชนกับ Dark p e r s e u s B เจ็ดหกสิบบิต ดับเบิลยู บี อ่านยากมากทุกคน
ชื่อยาวเกิน
Reset
Three
two one go shoot
ผักก่อน
โดนตัวแข็งชนไปดี
แล้วหนาด้วยนะตัวนั้นอะ
ว้าวว้าวว้าว
นี่
แล้วก็
นี่
ว้าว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 
อุ้ยอุ้ยทำเป็นวอบแวบวอบแวบ
โบะ
โอ้
สวยพี่สวย สวยพี่สวย
โอ้ my god
มาฮะ
three
three two one go shoot
อะ
โอ้โห มองไม่ทัน
ยังไม่ทันทำ
มองไม่ทันเลยทุกคน three two one go shoot รอบนี้ฉันจะหลับตาเล่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
บุกชนไปดิ เจอแทงบุกเป็นไร
ผักผักอย่างเดียวผักอย่างเดียว
เจอแทงบุกเป็นไรไป โอ้โห
ว้าว เป็นไงล่ะป้อนผักให้โลมาไปเลย
ไม่เบาแฮะ โอเคทุกคน
three
ตั้งจุย
two one go shoot
go จุด
นี่ นี
โอเค
่
โอเคโอเค
นี
อย่าเคลื่อนไหว่เยอะเราอย่าเคลื่อนไหวเยอะ
นี่
เพราะเราคือตัวแท้ง โอเคแพ้ภัยตัวเองไปสิ แพ้ภัยตัวเองไปสิ
เอ้ย
จงแพ้ภัย โอ้โห
โอ้โหทุกคน
จบแล้ว จบแล้ว
คือแบบตึงจริงๆคอมโบเนี้ย
คอมโบตึงก็ต้องมาเจอกับคอมโบที่ตึงที่สุดมาฮะรอบนี้รอบชิงชนะเลิศสำหรับวันนี้ใครจะกลายเป็นผู้ชนะ
เจ๊อุ้มแน่นอน
ของฉันแน่นอนสวอตดาเก้าสิบบิต จี พี ชนกับโคบอลดากูนเก้าสิบบิต E
โอ้บิดอ
แข่งทั้งคีู่ Reset
three
three
two one
two one go ชุด
go shoot นี่
ชนเลยเอาเอาไม่ชนเฉยไม่ชนเฉยชน
โอ้ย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  ยังยังยัง
เอ้ยอย่ามาให้ผักกินช่วงนี้โอ้
ว้าว
พูดเยอะไปหน่อยทุกคน sorry Reset three
three two
two one
one go shoot
go ชุด
นี่
อ่าฮะ
ป้อนผักอีกสักท
อ่าฮะ
ี
ชนรัวๆนี
โอ้ ยหัวทิ่ม่เลย
Reset
three two one go
three two one go shoot
ผักนี่ผักเลย
โอเค จังหวะนี้ขอปิดเกมไว
เฮ้ย อะไรอ่ะ
พูดปุ๊บได้ปั๊บพูดปุ๊บได้ปั๊บ
โอ
Reset
้
three
three two one go shoot
two one go shoot
ได้ลงมา
ก็มาดิฮูฮู
จะเล่นแบบนี้ใช่ไหม
ชน
หืม
ก็มาดิ
ทุกคนตอนนี้เจ้าใส่นัวแล้ว
มา ปิดเกมโอ้โหไม่โดน
ใส่นัวอย่างเดียวว้าว
ว้าว
เป็นไงสูตรใส่นัวสูตรใส่นัว
ไม่พูด ไม่พูดทุกคน เจ๊อุ้มทำให้พวกเราแพ้เราไม่ยอมเจ๊อุ้มเอาแหละเอาคอมโบใหม่ๆมาให้ผมหน่อยผมไม่ไหวแล้วอะสู้กับเจ๊อุ้มช่วงนี้เจ๊อุ้มฟอร์มดีจัดเลยและผู้ชนะเลิศในวันนี้ก็คือ
สวัสดีเก้าหกสิบบิต จี พ
ขอยินดีกับผู้ชนะด้วยนะฮะสำหรับใครที่อยากส่งคอมโบเข้ามาแข่งขันอีกก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆหน่อยแต่ถ้าอยากให้ใครเล่นคอมโบของตัวเองเป็นพิเศษก็พิมพ์ชื่อข้างหลังด้วยว่าคอมโบนี้ฝากถึงใคร
ี <laughs> ฝากให้เจ๊อุ้มเยอะๆนะน้องๆ
ฝากให้ผมด้วยอย่าฝากแต่เจ๊อุ้มนะสำหรับวันนี้พวกเราก็คงต้องขอตัวไปแอบฉลองกับแชมป์นิดนึงก่อนไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า